สวัสดีครับ CrayfishATYamo4 ครับ วันนี้ก็ครบรอบวันกำหนดเช็คแม่ไข่อะครับ ก็คือจะเช็คทุก สิบห้า วันนะครับ ก็คือแม่ไข่ตัวนี้ผมผมเช็คดูแล้วจะมีแม่ไข่ตัวหนึ่งที่อายุไข่มากกว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะมีสองแม่ไข่ที่เวลาไข่ไม่เท่ากัน ทีนี้ผมก็จะมาเช็คเพื่อที่จะได้แยกบ่อออกไป ผมจะแยกแม่ไข่แต่ละตัวออกไปนะครับ เพื่อจะได้สามารถจัดการเรื่องของความสะอาด หรือว่าเวลาลูกเขาลงเดินมาแล้วให้เขาลงในตู้หรือว่าในบ่อได้เลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแม่ไข่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ จากที่เห็นนะครับ แม่ไข่ตัวนี้ก็ได้กินใบหูกวางจนหมดเลยนะครับ ใบหูกวางที่ผมใส่ไว้นะครับ ใบหนึ่งนะครับ ก็แสดงว่าเขาก็น่าจะบำรุงตัวเองพอสมควรนะครับผมสำหรับกุ้งก้ามแดงนะครับ โอเคเรามาเช็คกันเลยดีกว่าโอเคครับ ตัวแรกผ่านไปนะครับ เรามาเช็คอีกตัวหนึ่งกันเลยดีกว่า ตัวที่สองก็เช่นกันนะครับ แม่ไข่ตัวนี้ก็กินใบหูกวางจนหมดเลยนะครับเรามาดูตัวแรกที่เรายกออกมาดีกว่านะครับ
ลาก่อนนะครับ
เนี่ยครับ ลาก่อนนะครับ สลัดไข่นะครับตัวนี้ สลัดไข่ไปเรียบร้อยนะครับตัวนี้ อ่ามาดูอีกแม่หนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เนี่ยครับก็จะมีไข่อยู่นะครับ เขาก็ห่อไข่ไว้แน่นเลยนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ ได้หนึ่งแม่นะครับ อีกหนึ่งแม่สลัดไข่นะครับ มาต่อกันที่สาเหตุการสลัดไข่ของแม่กุ้งดีกว่านะครับ การสลัดไข่ของแม่กุ้งเนี่ยเท่าที่ผม สังเกตและวิเคราะห์ดู ในช่วงเวลาที่แม่เขาตั้งท้อง อุ้มไข่อยู่นะครับ ผมได้ทำการส่องไฟ แล้วก็ ทำให้เกิดเสียงรบกวน จาก ภายนอกด้วยแล้วก็ทั้งภายในตู้ด้วยก็คือเราต้องไป เอาเขามาใส่ตะกร้าเอา ตัวผู้ออก จัด ไว้ให้เขาอยู่ในมุม เอาสายออกซิเจนมาใส่อะไรแบบนี้ครับก็คือเขาอาจจะเครียดก็เลยสลัดไข่ไปได้นะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็น่าจะมาจาก อุณหภูมิน้ำที่เปลี่ยนเร็วเกินไปเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ บางวันอาจจะร้อน <laughs> บางวันอาจจะหนาว กุ้งก็เลยบอกว่าปรับตัวไม่ทันหรอกสลัดไข่ดีกว่าอ่าเนี่ยอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ แล้วก็ มาอีกสาเหตุหนึ่งที่อาจจะ เป็นสาเหตุหลักๆก็คือกุ้งเขา ไม่ได้รับน้ำเชื้อจากตัวผู้อะครับ มีน้ำเชื้อไม่มากพอที่จะทำให้ไข่ที่กุ้งตัวเมียขับออกมาครับได้รับการผสม มันก็เลยกลายเป็นไข่ลมซะแม่กุ้งก็เลยสลัดไข่เนี่ยครับประมาณ สองถึงสาม สาเหตุที่ผมสังเกตดูนะครับ ก็คือ อยากจะแนะนำ ท่านมือใหม่เลยนะครับ ก็คือว่าถ้าจะถ้าเจอแม่ไข่นะครับ อย่าทำตามผมนะครับ ไม่ควรจะไปยุ่งวุ่นวายเขานะครับควรจะปล่อยให้ ผ่าน สองอาทิตย์ไปก่อนแล้วค่อยจับแยกพ่อกับแม่กุ้งออกจากกันนะครับ ก็คือว่าเอาแม่กุ้งไว้ในบ่อเดิมนั่นแหละแล้วก็จับพ่อกุ้งออกไปไว้บ่ออื่นนะครับ ทำให้แม่กุ้งเขาได้ อ่า อยู่แบบสงบนะครับแล้วก็ไม่ต้องไป กังวลว่าเขาจะไม่กินอาหารหรืออะไรนะครับ เราไม่ต้องไปดูแลเขาเป็นพิเศษนะครับทำลืมๆไปซะก็อาจจะดีกว่านะครับก็คือปล่อยให้เขาอยู่อย่างนั้นเลยสิบห้าวันยี่สิบวันแล้วค่อยเปิดดูทีนึงนะครับ อาจอยากจะแนะนำตรงนี้นะครับเพราะว่า สลัดไข่เห็นๆกันเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้ก็ เช็คแม่ไข่นะครับ ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยเกินคาดเลย สลัดไข่เป็นหนึ่งแม่นะครับ เนี่ยครับเท่าที่เห็นนะครับ ก็แม่ไข่ตัวนี้ก็จะกลับออกไปไว้ที่บ่อเดิมนะครับ แต่ก็จะดูดขี้กุ้งอะไรออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดบ่อ ให้น้ำมันไม่ค่อยมีสิ่งสกปรก แล้วก็ใส่ใบหูกวางเพิ่มเข้าไปหนึ่งใบให้แม่เขากินนะครับ อายุไข่เท่าที่เห็นตอนนี้ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ไข่ของตัวนี้ ก็เดี๋ยวก็รออีกสัก สิบห้า วันค่อยเปิดดูอีกทีหนึ่งเขาน่าจะลงเดินแล้วแหละ โอเคครับ CrayfishATYamo สี่ ครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ